สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันนิชาอันปันค่ะ เลขที่สิบแปดอยู่ชั้นปสองทับสามค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนานาสิกาโภชนาหารนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าแม่ออฟนะคะ วันนี้เราสองคนจะมา
เล่นฮูลาฮูปค่ะ
ค่ะ ก็การเล่นกีฬาฮูลาฮูปนะคะ ก็เป็นเรื่องที่พี่อันปันนะคะ ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็เป็นโจทย์วิจัยในชั้นเรียนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเก็บข้อมูลในประเด็นที่ว่าการเล่นกีฬาฮูลาฮูปมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มากมายเลยค่ะ
นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็ง
แข็งแรง
ให้ร่างกายสมส่วน
สองส่วนแล้วก็ผอม
และก็ผอมนะคะ เพราะว่าการเล่นกีฬาฮูลาฮูปนะคะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องอ่าหน้าหน้าท้องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หน้าท้องอ่ะหันหันกล้ามเนื้อเอวนะคะ แข็งแรง กล้ามเนื้อขานะคะ แล้วก็หัวเข่านะคะ มีการแข็งแรงนะคะ
ใช่
เพราะว่าเราใช้ฮูลาฮูปเนี่ยหมุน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 นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วประเด็นของเราวันนี้ก็คือฮูลาฮูป
ใช่ค่ะแม่
ฮูลาฮูปมีประโยชน์อย่างไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะสองคนนะคะจะไปเก็บข้อมูลกันค่ะ
เป็นข้อมูลของเรา
แหล่งข้อมูลของเรานะคะ ที่เราจะมาหากันว่าวันฮูลาฮูปมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็คือหนึ่งเราจะสอบถามจาก
ผู้ปกครอง
ค่ะ ก็ได้บอกลูกไปแล้วนะคะ ว่ากีฬาฮูลาฮูปมีประโยชน์อย่างไร แต่เรายังรู้ไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่มีแหล่งข้อมูลที่มาที่ไปอ้างอิงที่ชัดเจน งั้นสองเราสองคนนะคะจะนำทุกคนนะคะไปค้นหาจากยู
ยูทูบกับอินเทอร์เน็ต
ยู อ่าโอเคค่ะ งั้นเราเข้าไปในห้องไปค้นหากันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาค้นคว้านะคะกับอุปกรณ์ที่ทุกคนรู้จักก็คือคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เราจะมาค้นหาใน
ใช่
YouTube นะคะ แล้วก็ Google นะคะ
ใช่ Google ด้วย
ตอนนี้เรา search หาคำว่าประโยชน์นะคะของฮูลาฮูปนี่ไงพี่อันปันประโยชน์เห็นไหมคะลูก
เห็นค่ะ
เห็นไหมคะ ก็เขาจะบอกว่าช่วยเผาผลาญไขมันได้ดี ช่วยให้มีการไหลเวียนเลือดได้เพิ่มมากขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มสูงขึ้น การสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายดีนะคะ แล้วก็เมื่อมีการเผาผลาญไขมันมากจึงทำให้ร่างกายมีพลังงานเยอะ และปริมาณไขมันใต้ชั้นผิวหนังก็ลดลงไปด้วยนะคะ แน่นอนนะคะว่าจะทำให้น้ำหนักของเราลดลง
ค่ะแม่ อืม ลดลงค่ะแม่
ใช่จ้ะใช่ใช่ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทุกส่วนเนี่ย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 มันโผล่มาแล้วนะ มันโผล่มาแล้วนะ ก็ทำให้มีความกระชับนะคะ มีความกระชับใช่
กระชับด้วยค่ะแม่
แล้วพอเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะจดนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะจดนะคะ
ค่ะ
แม่จะจดในกระดาษ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะจดในคอมพิวเตอร์เอาไว้ แล้วก็เราจะมา ท่องกันนะว่าประโยชน์ของฮูลาฮูปมีอย่างไร
ค่ะ
และเดี๋ยวแม่จะให้ลูกท่องแล้วก็แม่จะอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ โอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งดู YouTube กันนะ เรามานั่งดู YouTube กันว่าประโยชน์ของฮูลาฮูปเนี่ยมีอะไรบ้าง มันก็จะมีหลาย
ค่ะ
แหล่งข้อมูลหลายเว็บไซต์นะคะว่า บาง สำนักบางสื่อบาง แหล่งข้อมูลนะคะ ก็จะบอกประโยชน์แตกต่างกันไป เพราะว่ามันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็ค้นคว้านะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้น้องให้พี่อันปันนะคะท่องในเรื่องของประโยชน์ของการเล่นกีฬาฮูลาฮูปและเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปเล่นฮูลาฮูปกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงในหัวข้อของการใช้เครื่องมือนะคะ การใช้เครื่องมือของเราก็คือเมื่อสักครู่เราก็ใช้ โน้ตบุ๊กในการค้นหาเราใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ เราอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ เราอยู่ในโลกของยุคปัจจุบัน เราต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตให้มีประโยชน์นะคะ เราสองคนก็ไปหาข้อมูลกันแล้วนะคะ เราก็สรุปได้สี่ข้อนะคะ
ใช่ สี่ข้อ
สี่ข้อนี้ก็ให้พี่อันปันนะคะ มาท่องแล้วก็คุณแม่ก็จะอัดวิดีโอเอาไว้นะคะ ลูกก็จะได้รู้ว่าการ หาข้อมูลวันนี้นะคะ เราได้ประโยชน์นะคะ จากการเล่นฮูลาฮูปมีอะไรบ้าง อ้าว แม่จะเริ่มถ่ายวิดีโอนะคะ อ้าว การเล่นฮูลาฮูปมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะลูก อ้าว แม่อัดวิดีโอแล้วนะคะ ช่วยเผาผลาญอะไรเอ่ย
ช่วยเผาผลาญ
ไขมัน
ไขมัน
ส่วนเกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ที่มันทำให้แบบพุงเราเป็นชั้นเป็นชั้นนะ ช่วยเผาหมันเผาผลาญไขมันนะคะ ข้อที่สองช่วยให้มีการไหลเวียนเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจได้ดี ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
ใช่นะคะ แล้วก็ข้อที่สามช่วยให้น้ำหนักเรา
น้อยขึ้น
น้อยขึ้นไม่ใช่นะคะ น้อยลง
น้อยลง
อ่าเดี๋ยวเราต้องท่องใหม่นะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะที่สำคัญเลยแหละ คิดว่าสำคัญสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็คือช่วยให้เพิ่มความกระชับนะคะของกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อเอว กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนอ่า อันนี้เรา วันนี้นะคะเราก็ได้ประโยชน์จากการเล่นฮูลาฮูปสี่ข้อนะคะสี่ข้อ แล้วก็เราใช้ การค้นคว้านะคะศึกษาค้นคว้าโดยถามผู้ปกครองนะคะแล้วก็ถามจากอินเทอร์เน็ตนะคะเราก็มีวิธีการกระบวนการให้เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วนะคะว่าอะไรบ้าง
เน็ต ค่ะ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นฮูลาฮูปกันค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าเล่นเวลาหกค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาฮูลาฮูปกันนะคะ เพราะเมื่อสักครู่เรารู้ประโยชน์กันแล้วใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างวันนี้เราสองคนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเล่นฮูล่าฮูปกันค่ะ เริ่มเลยพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เอาพี่อันปันโชว์ก่อนพี่อันปันจะเข้าใกล้แม่โอเคไปอีกลูกเอาพี่อันปันเริ่มเลย โอ้ แม่ต้องสู้นะคะต้องสู้ เรามาสู้กัน อย่าใครหล่นก่อนคนนั้นแพ้นะคะ
ต้องหมุนเบาๆค่ะ
เอาเบาๆเลยเอาเรามาทำกัน สิบห้า นาทีนะ อย่าให้หล่นโอเคไหมคะ
นับไหมหนึ่งถึงยี่สิบ
หนึ่งถึงสามร้อยสิลูก
ไม่นะแม่ใจเย็น
หนึ่งถึงสามร้อยเลยเนี่ย
หนึ่งแม่นับสิ
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
อ๋อสิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
สาม
สี่สิบห้าสี่สิบหก
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบสองห้าสิบสาม
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ห้าสิบเก้าหกสิบ
สิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสาม
หกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด
แปดสิบเก้าเก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหก
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยโอเค ตอนนี้เราสองคนก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ของพี่อันปันออกกำลังกายแล้วยังคะ ถ้ายังรีบไปออกกำลังกายกันเลยนะคะ ตอนนี้เราสองคนขอไปอาบน้ำนะคะ
ผ่อน
พักผ่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ